โอเค เดี๋ยวเราจะ test สูตรว่า วี พี เอ็น จากภายนอกเข้าไม่ได้จริงไหม ตอนนี้ที่บ้านได้ ไอ พี เป็น หนึ่งหนึ่งห้าจุดแปดเจ็ด นะครับ ก็จะลองเปิดเว็บไซต์โรงพยาบาลดูก่อน กด refresh ไปปรับแบบนี้แปลว่ามานะครับ ไอ พี หนึ่งหนึ่งห้าจุดแปดเจ็ด เนี่ย เมื่อเทียบกับรายการ ไอ เอส พี แล้วก็อยู่แถวๆบรรทัดที่ สี่ร้อย กว่ากว่า สี่ร้อยสามสิบ นะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน ก่อนอื่นใดจะเข้าได้ก็ต้องเชื่อม วี พี เอ็น โป้เข้าไปนี่ ผ่านกระต่าย เสร็จแล้วปั๊บผมก็มา refresh มาที่เครื่อง terminal ผมนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ Windows เครื่องนี้กันมาแล้วนะครับ ก็ ไอ พี ไอ พี ไอ พี ก็นี่เข้าเข้าของเขาได้เลย หนึ่งเก้าจุดหนึ่งหก ไปเลยนะ เอาละก็ขอกางเต็มจอหน่อย ตามที่ตกลงกันไว้ว่า โอเค ให้เราดู ไอ พี ก่อน ไอ พี config มานี่ก็นี่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองร้อย เนาะ gateway สองร้อยจุดหนึ่ง ให้เราออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้ออกไม่ได้นะ <coughs> เราใช้เครื่องนี้เป็น terminal ของเราได้ อ่าโอเค ที่เรายังใช้อันนี้ได้อยู่ก็เพราะว่านี่ policy จากของ LAN ศูนย์ฮะ LAN ศูนย์ to WAN เป็นอันนี้นะ มันไม่มีรายชื่อของ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองร้อย อยู่ในนี้นั่นเองก็เลยออกเน็ตไม่ได้ โอเคแปลว่าอันนี้ผ่านแล้ว ทีนี้ <coughs> มาดูกันว่าไอไอ ไอ พี ของผมเนี่ย มันน่าจะอยู่ป้วนเปี้ยนแถว ไอ เอส พี สี่ ครับ ดูซิว่าไอหนึ่งหนึ่งห้าจุดแปดเจ็ด อยู่ในนี้ไหม หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วอ่าหนึ่งหนึ่งห้า เจอแล้ว หนึ่งหนึ่งห้าจุดแปดเจ็ด อยู่ในนี้ แปลว่าถ้าผม disable ที่นี่มันก็จะไม่น่าจะสามารถที่จะวิ่งเข้ามาหาเว็บไซต์ในโรงพยาบาลได้ ผมก็ disable ไป <coughs> แล้วก็เข้าไม่ถึง firewall ด้วยอ่ะ อะไรอย่างนี้นะ แล้วผมก็กด apply กด apply ก่อน โป้ <coughs> เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เรามากลับมาดูที่เว็บโรงพยาบาลใหม่ เว็บโรงพยาบาลเนี่ยมันอยู่หลังเซิร์ฟเวอร์ เค เค ไทยลงไปอีก <coughs> เพราะฉะนั้นมันน่าจะถูกบล็อกแล้ว ไปได้ไหม หมุนแล้วฮะ ก็อ้าวคุณพระยังขึ้นอยู่ เดี๋ยวขอ refresh อีกนิดนึงนะ อ๋อ ผมไป disable ผิดบรรทัดครับ โอเค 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 มันต้องเป็น ไอ เอส พี สี่ ครับ disable อ่าอันนี้ สี่ ไม่ผิดแล้วนะ disable นะนะ อ่า กด apply ปรับ คราวนี้ไอ้ที่ว่า <coughs> disable นี้ก็หมายความว่าเราไม่ไม่ได้อยู่ในรายการที่ allow แล้ว ไอ พี ผมกลายเป็น ไอ พี ของต่างประเทศแล้ว ไม่ได้รับอนุญาตก็มา refresh กันใหม่ ปึ๊ก refresh ไป รอไปเลยคราวนี้ไม่มาแล้วแน่นอนครับ เพราะว่ารายการ หนึ่งหนึ่งห้าจุดแปดเจ็ด เนี่ย มันก็ถูกบล็อกแล้ว เกินบล็อกทั้ง subnet เลยนะฮะ ก็เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้ว อันนี้สำหรับเว็บไซต์นะฮะ ส่วนสำหรับ วี พี เอ็น เดี๋ยวผมจะต้อง create สูตรมาเพิ่มอีกนิดนึงก็มาเป็นตัวอย่างให้ที่อันนี้ เราจาก ไอ เอส พี สี่ วี พี เอ็น นะครับ ก็จะไม่ให้เข้า เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะ ยกเลิก ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมทำได้ด้านเดียว หลังจากสิ้นสุดตรงนี้แล้วปุ๊บนี่ผมต้องให้น้องเขา กดให้จาก จากข้างในนะฮะเพราะพอผมดับไฟตรงนี้ปุ๊บแล้ว save เนี่ยก็จะหลุดทันที allow เอส พี สี่ ก็คือตอนนี้ผมยัง วี พี เอ็น ได้ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีสูตรนี้แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะไป drop ที่นี่เลย block all วี พี เอ็น inside นะครับ ก็จะเข้าหา ในในระบบเราไม่ได้เลย <coughs> ก็ไปดับไฟก่อน disable เสีย นะฮะแล้วหลังจากนั้นผมก็ apply apply ปุ๊บนี่ ผมก็น่าจะ ติดต่อใครใน วี พี เอ็น นี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง refresh หน้านี้ดู reload เลย หนึ่งเก้าจุดหนึ่งหก หมุนแล้วหมุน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  จุดหก เงียบไปเลยฮะ เงียบไปแล้วครับนะเปลี่ยน ไอ พี ไปเงียบไปแล้ว แล้วก็กลับมาดูที่ terminal เรานี้ผมลองปิดใหม่นะ ปิดแล้วข้างๆนี้ดับไปแล้วนะ ดับไปแล้ว แล้วก็เปิดอีกทีคราวนี้มีปัญหาแล้ว <coughs> เข้าไม่ถึงแล้ว หมุนไม่ได้แล้ว หมุนไป อันนี้ วี พี เอ็น ก็ไปไม่ได้ แต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมไปโกสัมพีนะ อ่า ไปโกสัมพีก็อ๋อนี่โชว์ปัญหาเรียบร้อย โชว์ปัญหาเรียบร้อยไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้ว หมุนไป ถ้าโกสัมพีกดปุ๊บติดปั๊บเลย หมุนไปเรียบร้อยมีปัญหาเข้าไม่ได้นะครับ ก็นี่ไปเข้าไปต่อโกสัมพีต่อเลย เรียบร้อยเลยนี่เข้าโกสัมพีแล้ว นะฮะก็โอเคเป็นอัน test ประมาณนี้เดี๋ยวผมต้องประสานน้องปี้ให้เปิดเรา firewall ให้แล้ว